สวัสดีครับโคยหนึ่งแปดศูนย์ วันนี้ เราเข้ามาทำระบบกรองบ่อปลาให้กับบ้านลูกค้า อยู่แถวถนนพหลโยธินเนี่ยครับ ในเมืองกรุงเทพมหานคร โอเคทีมงานมาพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบ่อกัน โอเคพื้นที่ตรงนี้กำลังเตรียมจัดสวน โอ้ต้นไม้สวยมาก อ่า บริเวณนี้ คือบ่อปลา พื้นที่บ่อปลา อันนี้คือพื้นที่บ่อกรอง ลูกค้ามีช่างของลูกค้าของเขาอยู่แล้วเขาก็สร้างบ่อรอไว้ แล้วเดี๋ยวให้ทีมของเรามาเซตระบบ กรองให้กับลูกค้า อ่าวันนี้เราขนอุปกรณ์มาเต็ม คันรถสองคัน อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มงานกันเลย โอเคเดี๋ยวท่อสี่นิ้วข้างล่างนี่คือสะดือนะครับ สามนิ้วที่อยู่ตรงกลางนั่น skimmer เดี๋ยวเราต้องตัดก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเราก่อไม่ได้ก่อแล้วเดี๋ยวมาตัดทีหลังตัดไม่ได้ติดผนัง เราตัดให้เหนือจากพื้นขึ้นมาสักสามนิ้ว เพราะจะได้ใส่ที่เสียบอุดสะดือได้เอาล้าง เขาบอกว่ากระบะผสมปูนเล็กไป เรามาจัดให้เขาเล็กไปเขาชอบใหญ่ๆ
โอ้โห
เออ
เอารถเอาเอารถรถรถมิกเลยป่ะเรา เอารถมิกเลยป่ะเรา ไปไปยืมเข้ามาเลยไป ได้ยัง ไปไปยืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเขาติดตู้ไฟกันอ่ะ โอเค นี่คือชุดตู้ไฟ control ลูกค้าให้เราติดในบ้านนะ อ่าโอเค control ควบคุมระบบกรองบ่อปลาจากในบ้านเลย โอเค ยึดติดแล้ว เดี๋ยวรอช่างไฟของทางเจ้าของบ้าน เข้ามาจำ แล้วก็เชื่อมเข้า บ่อปลาตรงนี้สามารถมองจากในบ้านได้เลยนะครับเนี่ย ผมว่าก็ สวยอยู่บ่อไม่ถึงกับโดนแดดเยอะมาก เราจะมีชุดน้ำล้นตั้งอยู่ทางฝั่งโน้น ออกบาร์ก็อยู่ฝั่งด้านล่างโน้น มองวิวออกมานอกบ้านมองทางซ้ายก็จะเจอน้ำล้นทำงาน ผมว่าก็เป็นบรรยากาศที่โอเคเลยนะ น้ำใสแน่นอนครับรับประกัน พื้นบ่อจริงๆแล้วนี่ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวช่างก็จะมาขัดมัน ผนังหยาบๆนี้ยังใช้ไม่ได้ เดี๋ยวทางลูกค้าก็มีช่าง ปูน
ยู วี สามสิบใช่ไหม
มาขัดมันอันนี้อ่า ยู วี สามสิบวัตต์ ตอนนี้เรากำลังคอลลิ่งท่อส่งน้ำดี ขนาดสองนิ้วครึ่ง โอเค
เป็นไง
ทะลุแล้วสวยงาม
อืม เราต้องเยอะ
เดี๋ยวท่อน้ำดีขนาดสองนิ้วครึ่ง เดี๋ยวเราเดินเลาะยาวจะขุดท่อฝังดินกบดินไปแล้วยิง support ยึดท่อไม่ให้ตกท้องช้าง ตอนนี้เราเซาะร่อง เปิดร่องดินก่อน เดี๋ยวเตรียม เอาท่อสองนิ้วครึ่งน้ำดีลงไปฝัง เดี๋ยวใส่ support ยึด อ่าฝั่งนี้คือท่อ overflow นะฮะ ล้นทิ้ง อ่าอันนี้คือชุดน้ำล้น เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะยกไปติดตั้งที่ตำแหน่งที่เราจะวาง ท่อลมขนาดสี่หุ่นเนี่ยเราเดินระนาบ กับท่อน้ำดีไปเลย อันนี้เรามาเตรียม support ยึดท่อที่เลื้อยขึ้นมาจากดินเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ชุดน้ำล้น
อือหืองอเลยน็อต
โอเคเดี๋ยวเตรียมพื้นทำความสะอาดนิดนึง ปัดฝุ่นก่อน เดี๋ยวพระเอกขึ้นตั้งแล้ว โอเค ชุดน้ำล้นนี้ความยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซน สำเร็จรูปเลยมาตั้งอย่างนี้
พอเลย
โอเค set set center เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อเชื่อม ระบบท่อด้านหลัง อ่า อ่ะตรวจงานดิไอโอเดินเรียบร้อยไหมท่อ
โอ้ยไม่เอาแก้กูเลย
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
ทำไมไม่เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อย
โอเคนี่นี่นี่ช่างเล็กบอกแล้ว โอมเตรียมมาแก้เลยงานไม่เรียบร้อย อันนี้เราลองเจาะ support นะครับยึด ยึดตัวชุดน้ำล้นเอาไว้ไม่ให้คลอน ให้แน่น อ่า เจาะแทงท่อเข้าไปในบ้าน ลูกค้าบอกว่าไม่อยากให้ปั๊มลมมาตั้งโชว์อยู่หน้าบ้านให้หลบไปไว้ในบ้านเลยใต้ตู้ใต้ตู้ไฟ
รู้แล้ว
ทะลุแล้ว
เฮ้ย ไม่รู้
โอเค ทะลุมาฝั่งนี้
มันจะมาเจาะ
รูรูเข้าสวยแต่ว่ารูออกจะบานเลยเหมือนลูกกระสุนปืนเลยนะ โอเคเรียบร้อย อ่าโอเคแล้วก็แทงท่อ ลมสี่หุ่นเข้าไป นั่นแหละสวยงามต่อ โอเค งานของเราเราเก็บ support ล็อกท่อให้ แน่นหนาเลย เลยขึ้นมาเข้าชุดน้ำล้น แต่ตอนนี้กำลังจะเดินลมไปลงฝั่งนู้น
เอาหินเก็บอะ
โอเค เดี๋ยวไล่ฉาบกันไปทีละผนัง ไล่ฉาบเก็บไปเรื่อยๆวันนี้คงได้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ วันต่อไป ร้อยปูนเซ็ตตัวก่อน การดีไซน์ในครั้งนี้นะครับบ่อกรองมันใหญ่ไม่มากพอนะถ้าเราซอยผนังเยอะปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาตอนล้างนะจะเก็บตะกอนล้างไม่หมด ก็คือ step น้ำเข้ามาจากช่องแรกจากสะดือ skimmer น้ำจะท่วมข้ามก่อน เสร็จแล้วมาลอดล่าง ผ่านกองช่องกลาง ช่วงนี้แล้ว กองแบบนี้เราสามารถใส่วัสดุกรองได้แบบแน่นๆเลยเพื่อไม่ให้ตะกอนอ่ะ ที่จะหลุดมาช่องปั๊มน้ำเนี่ยมีโอกาสหลุดมาได้น้อย ใส่กรองได้เต็มที่เพราะว่าช่วงข้างล่าง ค่อนข้างสูงความสูงเท่ากับหนึ่งอิฐบล็อกเลย ตะกอนจะเก็บอยู่ภายใต้เนี่ย ช่องที่ลอดผ่านเนี่ยทั้งหมด เดี๋ยวมาดูตอนฉาบเสร็จกันอีกทีนึง อ้าววันนี้เรามาดูงานอัปเดตกัน โอเคผนังภายในฉาบขัดมัน เสร็จเรียบร้อยแล้วปรับ slope เข้ามาหาสะดือ ส่วนผนังช่องกรองฉาบเรียบร้อย ฐานรองกรองเรียบร้อยทั้งสองฝั่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตั้งปั๊มน้ำ ออกบาร์ ออกซิเจนทางฝั่งโน้น แล้วก็ใส่วัสดุกรอง กับบ่อนี้กัน จริงๆแล้วตอนแรกนี่เราตกลงกับช่างไฟเจ้าของบ้านเอาไว้ว่า จะมาเดินให้เราสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่มา แต่ตอนนี้งานมันต้องไปต่อนะเดี๋ยวเราต้องจ้ำปั๊มน้ำกับ ยู วี แทงทะลุบ้านเข้าไปแผงนะ ทำเองอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราต้องมาแก้ สายไฟ ที่แทงทะลุออกมา เพื่อจะจำเข้ากับตู้ ลูกค้าให้เราเก็บงานสายไฟที่เข้าตู้ ต้องรื้อปั๊มลมออกมาอีกครั้งหนึ่ง
เก็บเก็บยกปั๊มลมออก
เพื่อความเรียบร้อยนะครับ โอเคตอนนี้เราลองเปิดระบบดูเช็ค ลองดูน้ำล้น ออกไหม กำลังลังเลียงน้ำอยู่นะ ออกดีงามเลย เดี๋ยวเรารอปล่อยเติมน้ำ ให้เต็มดูก่อนเลยเดี๋ยวเข้ามาเทสอีกทีหนึ่ง งานตู้ไฟ เดี๋ยวเรารอน้ำเต็มเดี๋ยวเราเข้ามาอีกรอบนึงเพื่อมาเทส โอเควันสุดท้ายแล้วของการติดตั้ง คราวนี้เราได้เติมน้ำเต็มแล้วอ่าเมื่อกี้นี้เพิ่งเปิด ปั๊มน้ำ อ่า ลูกค้าไม่ได้เปิดระบบไว้อ่ะเราเข้ามาเปิดระบบ อ่า skimmer กำลังทำงานอย่างดีเลย อ่าหน้าน้ำฝั่งโน้น อ่าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน โอเค กับงานติดตั้งระบบกรอง บ่อปลาให้กับลูกค้า ในกรณีที่ลูกค้ามีบ่อปลาอยู่แล้วอ่าและต้องการให้เรามาทำระบบให้ ทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อย สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงได้ดี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยเราจะได้มีกำลังใจผลิตคลิปดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ